ครับ
ชื่อต้านะคะ มีความรู้สึกว่าได้ประสบการณ์ใหม่มากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตรงที่รายละเอียดชัดเจน มันสามารถที่จะนำให้เราไปสู่ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่เราต้องการที่จะได้ยอดเงินที่ ต้องเติมรายได้เข้ามาเพิ่มเติมได้อีกค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมเชิญครับ อ่ะ
อย่าพูดเยอะนะครับเดี๋ยว
อ่ะ มาเลยครับทีละคนแล้วทีละคน
ชื่
อชุติมานะคะก็คิดก็คิดว่าจะเอาความรู้ที่ได้จากวันนี้ก็ไปไปใช้ใน ในในการขายของให้เป็นประโยชน์เพื่อได้เงิน
โอเคขอบคุณมากครับเชิญนะ อ่าอ่ะพี่ก่อนอ่า
ชื่อกุ้งนะคะสองวันที่เรียนมาเนี่ยได้ความรู้เยอะกว่าที่จะไปหาได้ในหนังสืออินเทอร์เน็ตทั่วไปขอบคุณค่ะ
นะครับครับผมอ่ะพี่นั่นแหละ
ชื่อกบนะคะก็คิดว่าที่ความรู้ที่ได้มาวันนี้ค่ะจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะคะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะ อ่ะทำที่ก่อนมา
สวัสดีค่ะชื่อแอร์นะคะก็ที่เรียนในสองวันนี้เนี่ยก็คิดว่าอาจารย์รัตนชัยเนี่ยสามารถสอนเรื่องยากๆเนี่ยมาสอนให้เราเข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็เป็นกันเองสนุกมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
สวัสดีครับชื่อทมนะครับรู้สึกว่าคอร์สนี้มีประโยชน์มากเลยครับได้ความรู้เพิ่มเติมดีมากมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะ
สวัสดีครับผมหวายนะครับ คอร์สนี้เนี่ยได้ทั้ง trick แล้วก็ได้ทั้ง tools นะครับก็คือแนะนำแนะนำน่าจะมาเรียนกันครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมธนชาติครับอาจารย์สอนได้ดีมากครับนะฮะอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มานะฮะให้มาเรียนกับอาจารย์เพราะว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะประกอบธุรกิจได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสูงนะฮะนับว่าเป็นธุรกิจของคนรุ่นใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะท่านพี่อ่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อตุ้มนะครับก็สุดยอดมากครับแล้วก็จะกลับไปขายเหรียญบาทให้ได้นะครับ
กลับไปเหรียญบาทให้ได้
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับก็ดีกว่าอ่านหนังสืออยู่บ้านนะครับมาเรียนกันสดๆแล้วก็ผมไม่ผิดหวังเลยที่ได้มาเรียนที่ที่นี่ครับผม
ขอบคุณมากครับผมอ่ะ
ชื่อพี่นาค่ะถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมากค่ะในยุคตอนนี้แบบน้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะสามารถทำงานที่บ้านได้อะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านพี่อ่ะ
ชื่อพลอยค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะเป็นคอร์สที่ดีมากค่ะละเอียดมากเลยจะไปเริ่มต้น ใน eBay ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
สวัสดีค่ะชื่อน้ำนะคะภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้มาเรียนกับอาจารย์รัตนชัยนะคะเพราะว่าคุ้มมากค่ะ สองพันสี่ร้อย ที่จ่ายไป ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ยินดีครับ
ก็
ครับชื่ออู๋ครับความรู้ที่ได้จากสองวันนี้ก็หวังว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
ขอบคุณมากครับอ่า น้องอ่า
ชื่อนพดลครับสนุกดีครับ
อ่ะ แค่นี้เหรอ อ่ะเหลือใครบ้างอ่ะท่านพี่วิทวนนิดนึง อ่ะ
ครับสวัสดีครับผม วิทยาจิตสงครับชื่อเล่นชื่อเดี่ยวครับ คุ้มค่ามากครับที่มาเรียนอาจารย์ครับใครอยากรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้นะครับ พบกันที่ Benzio ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโอ้ อ่าท่านพี่คนหนึ่งอ่ะตรงนี้เลย
ชื่อโจนะครับ หลักสูตรนี้คุ้มครับ ดูจากเอกสารเยอะมาก
<laughs> ขอบคุณมาก